ที่ได้รู้ว่าเป็นมะเร็งปอดนี่ก็คือ เมื่อ ระยะเวลาล่วงเลยมาที่ผมปล่อยปละละเลยเนี่ยคือไม่ได้ระแวงว่าเป็นมะเร็งอาการที่มันร้อนในลำคอเนี่ยก็คือร้อน ในลำคอเวลานอนหลับ แต่ถ้าไม่นอนหลับก็ไม่เป็นไร เนี่ยที่จุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับ เมื่อรักษาไม่หายแล้วก็มารู้ทีหลังตอนที่ให้ยาอะไรก็ไม่ได้ผลเนี่ยคือ ไอ้จุดเริ่มต้นที่ทำให้ รู้ว่าสาเหตุตัวนี้แน่นอนเลยเรื่องอาหารการกินนี่ที่จริงผมค่อนข้างจะเลือกอาหาร แล้วก็ บุหรี่ ไม่มี เหล้าไม่มีซึ่งหมอถามมาตลอดเรื่องนี้ บอกว่าไม่มีทั้งก่อนหน้านี้แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ไม่มี ผมสงสัยอยู่เรื่องนึงที่คุยกับอาจารย์ตลอดเนี่ย ว่าน่าจะเป็นพันธุกรรม ไปงานศพพี่สาวก็เสียชีวิตกับโรคนี้เหมือนกัน นอกจากพี่สาวแล้ว พี่ชายอีก2 คน แต่ว่าตอนนี้ก็รักษาหายไปเป็นปกติแล้ว ที่มันหนักหนาสาหัสสากันก็คือ5 เดือนเต็มๆที่รู้ตัวว่ามันเป็นโรคอ่ะแล้วก็อาการหนักด้วยนะ มีอยู่2 เรื่อง เรื่องหนึ่งคือทานอาหารไม่ได้เลย5 เดือนนี่เม็ดข้าวเนี่ยไม่ได้ตกท้องเลย ของหวานผลไม้เนี่ยก็เอามานี่เหมือนกินอ้อยควัน ย้ำๆกินแต่น้ำเหมือนค้างคาวแล้วก็ต้อง คายทิ้งแม้แต่ข้าวต้มนี่ครับ มันยังเกิดอาการอย่างนั้นว่าโอ้ โรคนี้แสดงว่ามันร้ายแรงมาก แล้วเรื่องที่สองก็คืออาการที่นอน มันเกี่ยวกับระบบหายใจเนี่ยเพราะมันจับที่ปอด คืนหนึ่งนี่จะได้หลับไม่เกิน2 ชั่วโมงนอนหงายนี่นอนไม่ได้เลยหายใจไม่ออกอาการนี่รู้สึกว่าจะหนักขึ้นนะมันเป็นอย่างหมอนั่งหัวเราะแล้วก็บอกผมก็ขึ้นจอบนคอมพิวเตอร์แล้วก็ชี้เลเซอร์ให้ดูบอกว่าตอนนี้ โรคนี่จับที่ปอดด้านขวาแล้วก็ลุกลามเข้าสู่ด้านซ้ายแล้วก็มีแนวโน้มมันจะเข้าหัวใจ แล้วออกจากนครพัฒน์ก็มาที่ โรงพยาบาลมหาราชขอร้องให้ส่งตัวเข้าหมอ พอไปถึงที่มอวันที่27 มีนาคม หมอ คนนี้ก็ชำนาญเรื่องปอดบอกว่า ถึง เวลาที่จะรักษาเอาจะตัดสินใจยังไงผมบอกว่า ต้องการจะมาเอายา รักษาโรคมันจับที่ปอดตรงนี้นะมันเป็นอวัยวะที่เสี่ยงมาก ถ้าเกิดว่าพลาดก็หมดโอกาสแต่ถ้าไม่พลาดก็ดีแต่ผมไม่ไว้ใจ หมอบอกว่า จะให้เคมีบำบัด ทำคีโม มันสัมผัสได้ทุกคน ไม่มีใครรอดแม้แต่คนเดียวเลย ไม่ว่าจะไปผ่าตัดฉายแสงทำเคมีบำบัดแล้วก็ไอ้ ยิงเลเซอร์เนี่ยกลับถึงบ้านตายเกลี้ยง หมอบอกว่า ก็คุณจ่ายเงินแค่30 บาทนี่ ยานั้นมีนะแต่ผมให้ไม่ได้ ผมบอกถ้างั้นตัดสินไปแพทย์ทางเลือก หมอเลยพูดขึ้นคำหนึ่งว่า อีก3 เดือนนะคุณจะต้องนอนเปลมาหาผมที่นี่ ถึงวันนั้นแล้วผมจะช่วยอะไรกำลังลุกลามเนี่ย โทรศัพท์เข้ามา ผมอาจารย์สมเจตก็ไม่รู้จักคุณหมออนันต์ก็ไม่รู้จักก็พูดคุยกันทางโทรศัพท์ บอกว่าให้รีบมาเลยตอนนี้ พบแล้วอย่าปล่อยไว้อย่างนั้น ผมก็ตัดสินใจรุ่งขึ้นเช้านะออกเดินทางสงขลามานครศรีธรรมราชถึงมานี่เที่ยงพอดีวันนั้น ช่วงบ่าย ได้พบคุณหมอบอกเรื่องหนึ่งน่าสนใจมากที่ผมก็คิดอยู่นะที่คุณหมอพูดเนี่ย ว่าตอนนี้เรากำลังเดินหลงทาง เรื่องการรักษาโรคอย่างนี้เพราะโรคนี่มันเกิดจากความเสื่อมของร่างกายมันไม่ได้เกิดจากเชื้อ นั่งคุยถามอาการก่อนที่จะให้ยาแล้วก็ว่าเรื่องกฎกติกาต่างๆบอกว่าเอาแล้วไม่เป็นไรรับได้ทั้งหมดตอนนี้ สิ่งที่ผมมั่นใจว่าจะช่วยผมได้เนี่ยตอนนี้เลิกหมดแล้วมันรอไม่ได้แล้ว มันโรคมัน ไม่ยังไม่อยู่แล้วก็ ถ้าขืนปล่อยไว้นี่อันตรายแล้ว ก็สองเริ่มต้นตั้งแต่ตัวมะโฮตัวนี้ก็คือ ได้มาเห็นในวันนั้นนะไอ้ความรู้สึกของผมก็ ไม่ได้นึกว่ามันน่ากินอะไรบอกว่าเมื่อมาถึงแล้วก็ลงมือกันเลย ก็ แกะซองแล้วก็ เทใส่แก้ว จากนั้นก็กินแล้วก็นั่ง ดูเข็มนาฬิกากันเลยวันนั้น จนกระทั่งว่า ระบบการหายใจที่ผม หนักใจมาตลอด5 เดือนเนี่ยนะ ที่ไม่เคยเต็มปอด รู้สึกว่าเหมือนก็เอาสว่านนำลงไปเลยนะ ที่มันลงไปในท้องนะ หายใจเนี่ยลงลึกลงไปลึกลงไปลึกลงไปเนี่ย เลยทำให้ โอ้กำลังใจมาเยอะทีเดียวนะ ในวันนั้นเลยที่ผมรู้สึกว่าหายใจเต็มปอดอ่ะ แต่มันจะมีอยู่แค่ไหนไม่รู้แต่ความรู้สึกที่มันลงลึกลงไปเนี่ยที่หายใจเนี่ย ช่วงก่อนเนี่ยแม้แต่ใช้สมาธินี่ช่วย นั่งอย่างนี้ว่ามันจะสะดวกแต่มันก็ยังอึดอัด ทีนี้มาถึงก็ว่าเอ๊ะ นี่ว่าอากาศไอ้ มันลงไปเยอะนี่ รู้สึกว่า น่าจะ รอดชีวิตอยู่อีกสักระยะหนึ่ง <laughs> คงจะไม่ตายกับโรคนี้แล้ว ความรู้สึกอย่างนั้น อาหารเนี่ยนะที่เคย กินแล้วก็มันเป็นชานเหมือนกินอ้อยควันเนี่ยแต่ก่อนอะก่อนเหตุการณ์ จะมาทานมะโฮเนี่ยในปากเนี่ย ตื่นนอนขึ้นมาตอนเช้าๆนะเหมือนเอากาวลาเท็กซ์ใส่ช้อนเต็มๆแล้วก็ใส่ออกไป พวกผมว่าน่าจะเอาไปดักนกได้ มันเต็มไปหมดอะรุ่งขึ้นวันนั้นนะ เด็กมัน เอา แอปเปิ้ลเนี่ยมาปอกแล้วก็หั่นวางไว้แล้วใส่เข้าไปดู มันหวานติดลิ้นแล้วจากนั้นก็หยิบอาหารอย่างอื่นมามันกินได้หมดทุกอย่างทีนี้ แล้วก็เริ่มอาหารก็ตั้งแต่วันนั้นนะ ที่ กินข้าวต้มมาประมาณสัก10 วัน ไม่ถึง10 วัน5 วัน จากนั้นก็เริ่มข้าวสวย อาการที่หนักใจอยู่สองอย่างก็เริ่ม ทุเลาไปนาทีต่อนาทีนาทีต่อนาทีทำให้ผม นึกขึ้นว่าโอ้ มันน่าจะรอดตายได้แล้ว <laughs> เงินจะมีอยู่มากเท่าไหร่เนี่ยมันไปหาซื้อไม่ได้ ชีวิตจบไปแล้วก็ มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วมันจบกันตรงนั้น แต่ว่าคนทั่วๆไปเขาก็ยังมีความรู้สึกว่า เขาเป็นห่วงเงินมากกว่าห่วงชีวิตเขา ผมว่า ถ้าคนที่เป็นโรคนี้นะ ได้เข้าใจเรื่องนี้นะจะเป็นประโยชน์มากเลยจะเป็นประโยชน์กับผู้ป่วยเองนะ ว่า ตัวนี้มันจะช่วยให้ ชีวิตอยู่รอดได้ จากผมที่ผ่านมาในเรื่องเอามะโอมาทานเนี่ย ถ้าไม่พบนี่ผมยังบอกไม่ได้เลยแม้กระทั่งวันนี้ว่า จะได้มานั่งอยู่ตรงนี้